จะได้เขาได้จะเสียเรื่องนั้นหวะ
ไปไหน ไหนจะเจ็ดยังไง บอก ข่มขืนผัวพี่น้องโอเคนี่ หน้าหมออาใช่ป่ะ พี่น้องบรรยากาศ ฝนตก มีแขกมาอีก เอ้า
ไปพี่น้องบ้านนี้เฮาก็สิได้ เดินทางกลับ แม่นสิได้เดินทางกลับเมือง ปากเซพุ่นแหละ
พาเถอะ สบายดี สบายดี FC และ อีหยัง <laughs> สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ FC เพื่อนทุกคนเนาะวันนี้ก็มาพบกับ NongLat สายกินคือเก่าพี่น้อง เฮ็ดสังกันสาว บ่ เฮ็ดหยัง จะเฮ็ดอิหยัง
จะได้เขาจะเสียนั่นหรอ
อะไรจะอะไร ฮะ
จะได้เขาจะเสียเรื่องนั้นหวะ
ไปไหน ไหนจะเฮ็ดหยังอันนี้ บ่ ข่มขืนผัวพี่น้องโอเคนี่ หน้าหมออาใช่ป่ะ อีนี่ ตายจนไห้พี่น้องเมื่อคืนนี้ โอ้แพงแพง อุ๊ยมาสบายดีกล่องนี้สิว่า เบิ่ง สบายดีแล้วไหม เอาดีๆ ตายยังส่งนุ่งขาหยาวอยู่พุทธสิเหตุเจ้า สบายดีพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบทักทายสบายดีพี่น้องเมื่อสู่ทุกคนเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันเสาร์เนาะ
โอ้ยวันศุกร์
วันเสาร์
วันเสาร์เออไม่ละ
ศุกร์บ่
เป็นวันเสาร์เนาะมื้อนี้ เมื่อคืนนี้เป็นอะไร พักโรงแรมพี่น้อง
มาพักอยู่โรงแรมพี่น้องโกตาแล้วเนาะ
เมื่อคืนนี้ไฟดับมากอะประมาณเที่ยงคืนบ่11 โมงเนาะ
เที่ยงคืนมันมา
ไฟมากะปลุกผัวหันไป เปิดแอร์เปิดแอร์บ่เป็นพี่น้อง แต่ตอนนี้เรากะ ไป หานุ่งเสื้อออกไปเบิ่ง บรรยากาศอยู่นอกพี่น้องเออนี่เขาเกี่ยมเขาไว้ให้ <coughs> เมื่อคืนนี้ว่าสิกินข้าวตอนเลิกเนาะ พอดีฝนมันมาเนาะก็เลยพากันนอนไผนอนมัน ห้องนี้ก็หกขนาดของน้อยเดียวยังหก
เสื้อเขาไปเท่าไหร่วะ
เสื้ออะไร
เสื้อขาว
อ่ะก็จะจับเมื่อกี้นี่
บ่แม่นนะเสื้อเจ้า
แม่นบ่ เริ่มกันเลยเด้
กาสิได้กลับเนาะมื้อนี้เนาะ
ได้ เดินทางกลับปากเซแล้วพี่น้อง
สิได้เดินทางกลับปากเซพี่น้อง เพราะว่า ไปต่อบ่ได้อีหลีพี่น้อง
เอ้ย
ไม่ใช่เด้กระเป๋าเดี๋ยวสิให้เบิ่ง
เป็นไงนี่เด้
จักถิ่มไว้ใช่
โอแม่นบ่ นี่โอแม่นบ่กระเป๋าใจ
เอาเงิน ไปพี่น้องออกไปกินข้าวเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งทีมงานเนาะว่า
ไป
ตื่นมืดหรือยังหรือว่า ยังอยู่
อ้าวตื่นแล้วทางนั้น
เอ้า
อ้าว ตื่นกว่าหมู่บ่นี่
กำลัง
อาบแล้วบ่น้ำนะ
ง่ายง่าย
เออ
ถ่ายสตอรี่อยู่
<laughs> ถ่ายสตอรี่
โอ้ยไฟนี่ครับถ่ายวิดีโอเลยอยู่
<laughs> ฮะ
ออกไปอัดเขาแล้ว
ตายหมู่สิเมื่อได้เลยนี่ไอ้ซี่จะบ่ทันตื่นอยู่บ่นี่ เจ้ากินอะไรอยู่กลางพุ่นน่ะ พี่น้องบรรยากาศ ฝนตก มีแขกมาอีก เอ้า
ใช่ไหมคุณจะมาแต่วันศุกร์วันเสาร์เนาะ
แม่นวันเสาร์กับวันอาทิตย์ ป้า เมื่อผิดมื้อบ่จักแล้วนี่ พี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยเขาเอาของกินมากินแล้วเราก็สิได้พากันเดินทางกลับบ้านพี่น้อง
ออกไปเบิ่งก่อน ฝนตกหมดคืนพี่น้องเนาะ
อ่ะไป เดี๋ยว
จนฮอดเที่ยงคืนเนาะ
ถือไปนำข้อยสิเอาเสื้อ
ฝนตกเนาะ เอาเลยนะ
นั่นแหละ ผู้สาวหากระดังมาฝาก
ฝนตกหมดคืนพี่น้องเนาะฮะกับเช้าประมาณ11โมงเนาะมันเช้าเนาะฝนตกเนาะ พอดีไพ่มากเที่ยงคืนพอดีพี่น้อง
มาเที่ยงคืนเนาะประมาณตอนหัวค่ำ
พอดีตื่นขึ้นมาก็พอดี
บ่ซั่นบักซีเมาแล้ว
มา
เป็นไง
บักซีหาว
เปลี่ยน
ไปรับซื่อๆเด้
เรื่องบ่ได้ เอากายกินข้าวกินน้ำแล้วจะได้เดินทางกลับปากเซเลยนะพี่น้องเนาะ
เธอสอนอยู่หัว
ฮะ
สอนอยู่หัวอยู่บ้านเมียกูสวน ไปวะล่ะ ผู้ที่ท่านอยู่ตอนเที่ยง เดี๋ยวเมื่อวานอดีตพาไปสอนอยู่หวังเนาะตอนละกี่พาไปสอนอยู่หวัง
น้ำฝนตกเนาะเนาะ
สอนอยู่หวังก่อนจะกลับปากเซ่
อันนั้นรับเลยพระเจ้า ของมาใจ
ก็เลยนะเขาสิไปอันนั้นนี่
ครับก่อน
ไปพี่น้องบ้านนี้เฮาก็สิได้ เดินทางกลับ แม่นสิได้เดินทางกลับเมือง ปากเซ่พุ่นแหละพี่น้อง ไปพบพ่อกันอยู่พุ่นแหละพี่น้องเนาะ หลังจากที่กินข้าวยังแล้วพี่น้องกินบ่เบิดก็หอบใส่กระทงเมื่อพี่น้องนี่
มาเลยในห้องก็มี เฮามาไหม
ไปไปไปพี่น้องไป
ไปลงไปครับ
เบิดเราบอกเครื่องในห้องไปเบิ่งเบิ่งหาเปิดเบิ่งเบิ่งหา
ไปแต่แล้ว เชื่อเบิร์ดต้องไปตัวนี้ตัวเดียวสิเอาเฮ็ดจ้ะ
โย่ หลุดตัว25,000
เครื่องในห้องนั่น
มือสุดท้ายซิดกลับบาดเนี่ยเมื่อแยกย้ายได้พี่น้องวันนี้
แล้วก็ขอบใจแซงหลายนะที่พากัน
ขาดเทียนจังมือซ้ำบ่
ท่านบ่มีไอ้แซงก็คือสิบ่มีเฮามาในมื้อนี้เห็นบ่จิต ต้องขอบคุณขอบพระคุณ ไอ้แซงได้
จักสิขอบคุณจักสิดาดีเราขาดตรงนี้กัน <laughs> มื้อนี้มันวันเสาร์เนาะแม่นบ่ได้ไล่ว่าขาดมื้อนี้
สองมื้อบ่เป็นหยัง
มือครึ่ง
วันศุกร์ตอนแรกบ่ได้เขาเสมอเดียว
ไอ้สมือเดียวซะ <laughs> เมื่อเด้อขอบใจได้หลายขอบใจได้หลายโดย
มันไม่โชคไม่ได้ที่ซ้ำตัว
โดย โดย แม่แต่เทื่อบ่เป็นเฮาโชคจักสิโชคดีโชคหายเนาะมาพร้อมกับพ้น
อะไรวะมาไปดิวะ
มาพร้อมกับพ้นเฮาฮะ
มาโหลด
จะเป็นไอ้กินดีได้นี่ เป็นไอ้ผ้าอะไรก็กินอันนั้นมันนะ
แม่นบ่
กินไอ้มัน
แม่น
มันสีออกผาดๆออกแบบ อิหยังว่าคือกันวะ
มัน
มันติดอันนี้ มากยังเนาะหมื่นเนาะ บ่ มากยังเนาะ
มักเตา
มักเต่ามักเต่า
หวานแซ่บลองเอาไปใส่ลองเบิ่งจักหาหมาก พอน้ำเหล้าแล้วบ่ได้ลาด
โอ้ยเอาหมากหน่อยโพดนี่
มันแก่ที่
โอ้ก็กินมาเนี่ยบ่ได้แก่
แม่นบ่มันเป็นอะไร
ນີ້ພີ່ນ້ອງ ກະຈ່າຍເງິນຈ່າຍໄລ່ຄ່າທີ່ຢູ່ເນາະ ແລ້ວກະຊິໄດ້ເດີນທາງກັບເມືອພຸ້ນເລີຍພີ່ນ້ອງ.
ດຽວໄດ້ຕັດເປັນງາໄປ ຈົບ.
ໃຫ້ມັນງາມ ປະດັບໄວ້.
ນີ້ຕົວສຸກກໍມີນີ້ພີ່ນ້ອງ.
ສຸກກໍໄດ້ ເຮີ້ຍ ເອົາຕົວສຸກພຸ້ນຈົບເລີຍ. ໄດ້ຕົ້ນ ໄດ້ເປັນຕົ້ນພ້ອມ.
ນີ້ຕົວສຸກພີ່ນ້ອງ.
ຂໍແຕ່ກຳໄລເວີຍ 2 ປີເອົາໝົດ.
ໄປ ເອົາ ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ ກັບກ່ອນ.
ໃຈເດີ ເດີ ຂອບໃຈເດີ ເດີ.
ດີຄືກັນ ນີ້ໄດ້ແຂກມາຫຼາຍໆ ມື້ໜ້າກໍໄດ້.
ມາ ເຮົາມາພ້ອມກັບພົນ. <laughs> ໄປ ບົນເຮືອມາຮັບແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ວ້າ ຊິເມືອເທົ່ານີ້ກໍຊິມອບເບຍມອບຫຍັງໃຫ້ກັນ ຊິມອບເບຍໃຫ້ກັນບໍ່ ມານອນຢູ່ນີ້
ໄປຖ່າຍຮູບມອບເບຍນີ້ນະ
ຖ່າຍຮູບຖ່າຍຮອຍໄວ້ໄດ້ນີ້
ເດີເລີຍເນາະ.
ຊິໄດ້ຍົກໂປ້ໄວ້ແລ້ວນີ້.
ໄປນັ່ງກໍໄດ້ ອາຈານອາໂພນັ່ງກໍໄດ້ນະ. ກາດແຕ່ນ້ຳກ້ອນໄດ້ນີ້ ກາດແຕ່ນ້ຳກ້ອນໄດ້ນີ້ໄດ້
ແຕ່ນ້ຳມາເດີ
ຮັບໄດ້ນີ້
ນ້ຳນີ້
ລຳເພີນ ລຳເພີນ.
ເອົາລຳຕິເລີຍ.
ໂອ້ຍ ນີ້ນະ
ຄົບໄປເດ້ນີ້.
ຄາແຕ່ແກ້ວ.
ເຂົາບໍ່ໃຫ້ຈອດທາງຫ້ອງການ ເພື່ອກ່ຽວ ເພາະວ່າມັນ
ນີ້ພີ່ນ້ອງ ກໍຊິໄດ້ເດີນທາງກັບເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍຂອບອົກຂອບໃຈທາງເຈົ້າຂອງໂຮງແຮມເພິ່ນພີ່ນ້ອງ ທັງທີ່ພັກທີ່ເຊົ່າເນາະ ແລ້ວກໍສະຖານທີ່ພີ່ນ້ອງ.
ຂອບໃຈ ໂອກາດໜ້າມາຢາມໃໝ່.
ເຈີກັນມື້ໜ້າ ມື້ໜ້າເຮົາຍັງຊິໄດ້ມາໃໝ່ຢູ່. ມາມື້ນີ້ມັນບໍ່ເຕັມທີ່ປານໃດ.
ອອກວະເນີ້ຍ.
ເອົາລຳໃດອອກ?
ຕົວຈິງຂີ້ຮ້າຍກວ່າໂທລະສັບເນາະ.
ອະໄລພີ່ນ້ອງ ກໍຊິໄດ້ອຳລາພາຈາກເລີຍພີ່ນ້ອງ ເປັນຊິຂຶ້ນເຮືອກັບພຸ້ນແລ້ວ ໄປພໍ້ກັນຢູ່ອັນນັ້ນນາເນາະ. ຝາກກົດໄລກົດແຊພີ່ນ້ອງ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ທີມງານເຮົານີ້ເດີ. ບາຍບາຍພີ່ນ້ອງ.
ໃຫ້ເຂົາເກັບອັນນີ້ໃຫ້ໃສ່.